ผมขอสวัสดี เอฟ ซี ของผมนะครับในช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทั้ง หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย กว่าท่านแล้วในเวลานี้นะครับ วันนี้เบรกแรกสำคัญก่อน เอฟ ซี จะลงทำงานในช่วงเช้านะครับ ผมให้ เอฟ ซี ชมพระเครื่องที่เป็นลำดับหนึ่งของเบญจภาคีซึ่งเป็นพระประจำตัวผมรายการที่สำคัญอีกหนึ่งรายการนะครับ นั่นคือพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มองค์นี้นะครับ ซึ่งผมให้ เอฟ ซี ชมรายละเอียดนะครับ ผมจะขยายนะครับซูมให้ดูซึ่งด้านหน้านะครับประทับรูปองค์พระสมเด็จนั่งบนฐานสามซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของวัดระฆังนะครับ เอกลักษณ์สำคัญของวัดระฆังนะครับ แล้วก็เกศด้านบนนะครับทะลุซุ้มนะครับ ผมขออนุญาตประคององค์พระสมเด็จองค์นี้ขึ้นมาให้ชมนะครับ มีลักษณะเป็นพระสมเด็จเคลือบลักสีทองนะครับ ตามที่ เอฟ ซี เห็นนะครับ แล้วก็เกศด้านบนของท่านนั้นทะลุซุ้มขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปอยู่ตรงกรอบตรงแนวกรอบนะครับ ขออนุญาตซูมให้ชมรายละเอียดนะครับ ให้ชมรายละเอียดเพื่อความเป็นสิริมงคลและก็ให้ เอฟ ซี ได้ชมพระเครื่องที่มีความสำคัญงดงามมีคุณค่าและมีมูลค่า ผมจะไม่อธิบายรายละเอียดเชิงลึกนะครับ ว่าพระสมเด็จองค์นี้เป็นยังไงนะครับ เป็นพิมพ์ไหนมีประวัติความเป็นมาอะไรยังไงนะครับ ผมจะให้ เอฟ ซี ชมแค่นี้นะครับ ให้ เอฟ ซี ชมด้วย เอฟ ซี เองแล้วใช้วิจารณญาณนะครับ ในการพิจารณานะครับ มีรอยการแตกรานนะครับที่เป็นแนวเดียวกันชัดเจนนะครับ แสดงถึงความเก่าขององค์พระนะครับ ผมพลิกไปให้ชมด้านข้างนะครับ ด้านข้าง เอฟ ซี ดูด้านข้างนะครับ มีร่องรอยมีรูนะครับอยู่บ้างนะครับ ซึ่งแสดงถึงรอยแตกลานนะครับร่องรอยการผุกร่อนตามธรรมชาตินะครับ งดงามเข้มขลังด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับ ด้านหลังผมจะขยายให้ชมด้านหลัง ที่ เอฟ ซี เห็นเป็นริ้วๆนะครับ มีริ้วมีรอยของการแตกลานที่เป็นธรรมชาตินะครับ เล็กๆนะครับองค์พระมีเคลือบลักสีทองบ้างนะครับ เป็นบางจุดนะครับ ตามที่ เอฟ ซี เห็นนะครับให้ชมด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ สุดยอดเข้มขลังแห่งพระสมเด็จนะครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังเกศทะลุซุ้มนะครับ เกศทะลุซุ้ม องค์นี้เป็นองค์ประจำตัวผมอีกองค์หนึ่งที่ผมให้ความเคารพนับถือมากศรัทธามากๆนะครับ เพราะพระสมเด็จวัดระฆังนั้นเป็นลำดับแรกของเบญจภาคีเมืองไทยอยู่แล้วนะครับ เอฟ ซี รู้จักดี ผมขออำนาจบารมีองค์พระสมเด็จบารมีของสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี จงคุ้มครองป้องกัน เอฟ ซี ผมทุกท่านให้มีความสุขความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยมั่งมีเงินทองแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ ขอบคุณครับ